สำนักงานบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหมู่ที่สองบ้านโนนสะแบงตำบลขามเรียนอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับอยากได้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยไปทำการสมโภชประดับเกียรติในงานกระสุนเก้าสี่แปดหนึ่งเก้าสี่หนึ่งสามหาฝาอีพออีแม่หลวงพ่อหลวงพี่หลวงเน้น เจ้าภาพไม่เจ้าภาพเก่าสุผู้สุคนครับ สวัสดีพี่น้องป้องไป อีพออีแม่ผู้เสียผู้สาวผู้นุ่มผู้น้อยผู้บ่าวพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพ่อห้างแม่ใหม่สุผู้สุคนครับมื้อนี้บ่นนสิพา เบิ่งบรรยากาศ บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยคือเก่าครับนับเวลาอีกสามมื้อเนาะนะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดก็เปิดฤดูกาลเปิดประมาณกลางแล้ว นะครับมื้อแลงเพิ่นสิเปิดตัวศิลปินรับเชิญบนเวทีหมอลำใจเกินร้อย รับเชิญเปิดฤดูกาลสิเป็นผู้ใดนั่นให้จิ้มลิงก์ที่ปักเด้อแม่ สุขอยู่ในเมืองคนกี่เหล่าแล้วก็ฟ้อนมาเอาความม่วนความซื่นของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย สิมอบความม่วนความซื่นให้พี่น้องป้องปายได้ม่วนซื่นโฮเซลต่อเติมอายุ ให้ยืนยาวนานได้หลายปี นะครับอันนี้ ระบบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในส่วนของระบบเวที ตัวฉากแสงสีเสียงเมื่อคืนนี้หัวหน้ากระพาเบิงนะครับในส่วนของฟินาเล่แล้วเมื่อนี้อาจสิปล่อย นะครับ โชว์ต่างๆให้ได้เบิงนะครับฉะนั้นซื้อบัตรตอนที่บอลนนไลฟ์สดนะครับบอลนนสิดึงเข่ากลุ่มเลย นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ เพื่อที่สิได้เข้าไปในกลุ่มไปเบิงก่อนหมู่นะครับ แม่เข้ามาแล้วก็กดแชร์นะครับเสร็จแล้วก็กดรูปหัวใจหรือสติกเกอร์ก่อนเพื่อเปิดการมองเห็นของ Facebook นะครับเพื่อที่ได้เห็นข่าวเข้าความเคลื่อนไหว บอลนนจังสิได้เห็น บอลนนปีนขึ้นทั้งหน้าก่อนเพราะว่าทั้งหลังมันมีแต่ แนวตื่นเต้น เมื่อเช้านี้ เครื่องเสียงเพิ่นมาเฮ็ด อ๋อคัดแยกสวัสดีแม่อุทิศหงทองครับ สวัสดีแม่ปราณีมั่งลีครับมื้อนี้ขอบ ขอบคุณเจ้าภาพนะครับเพิ่นเอาไก่ น่องไก่มาฝากเลี้ยงทีมงานทอดเลี้ยงทีมงานนะครับคุณแม่อ้ำแล้ว คุณแม่อ้ำคุณแม่แจง เอ บี หนองบัวลำพูจากเยอรมันเพิ่นมาเยี่ยมฮอดบ้านพักนะครับขอบคุณแม่หลายๆเด้อเพิ่นว่ายี่สิบเจ็ดบ่ได้มาดอกเพิ่นสิไปเยอรมันแล้ว ในเสาร์วันที่ยี่สิบแปด นะครับพรุ่งนี้จะมีการซ้อมใหญ่นะครับซ้อมใหญ่ อ่ายี่สี่ยี่ห้าจะเหมือน การซ้อมก็เหมือนออกงานจริงเหมือนออกงานเจ้าภาพนะครับสามทุ่มไปฮอดสอดแจง นะครับยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ อ่าเจ๊ตู่เยอรมันเพิ่นเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเครื่องดื่มทีมงานในช่วงซ่อมใหญ่หนึ่งมือขอบคุณเจ๊ตู่เยอรมันบอนนอยู่ถ้าเอารถมาให้มาจอดที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยยินดีต้อนรับพี่น้องป้องป่ายสุปูสุคนผู้เดินทางมาจากบ้านเหนือบ้านใต้บ้านไกลบ้านไก่หรือสียางมากก็ได้บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยยินดีต้อนรับพี่น้องสุผู้สุคนครับ เลาะขางวัดมาเด้อแม่ถ้ามาแล้วก็สิมีไฟประดับมาดอกนะครับมาถึงหน้าวัดก็ไต่ขางวัดมาเรื่อยๆก็สิเห็นบ้านพักอาณาจักรบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยจะมีห้องน้ำมีโดมพักผ่อนมีโรงอาหารมีหม่องอยู่หม่องเศร้าหลาย นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกับอาณาจักรใจเกินร้อย จอดรถแบบ อย่างเขาเอิญอย่างเขาบ่ถือขี้ตมครับเพราะหัวหน้าเพิ่นเทคอนกรีตเบิดแล้ว นะครับมาก่อนได้จอดทางหน้ามาซาบ่ได้จอดเพราะว่าจำกัดแค่ประมาณห้าร้อยนี่แหละ นะครับจอดที่บ้านพักได้นะครับหรือย่านแต่ผู้ใดจอดบ้านพักนี่คือต้องสอดแจ้งได้แม่ต้อง หลังจากมาล่ำเรียนแล้วค่อยสิมาล็อกประตูไว้บ่ให้พี่น้องออก อยู่น้ำกันแจ้งก่อนจังเมื่อ นะครับก็จะมีระบบกล้องวงจรปิดมีไฟมีทุกอย่างมีทีมงานคอยเบิงดูแลได้ สำหรับ รถที่มาจากทางไกลจากพี่น้องทางอื่นนะครับ หรือสิมาจากทางใดก็สร้างแต่มาก่อนได้จอดก่อน นะครับเดี๋ยวหลังจากที่เขามูฟเวทีไปวัดเบิร์ดปุ๊บนะครับทุกอย่างก็จะเคลียร์จะโล่งเบิร์ดนะครับก็รถทีมงานกะสิ มีแต่บ่หลายส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถยนต์รถกระบะนะครับก็สามารถจอดในในบ้านพักนี้ได้นะครับสำหรับพี่น้องที่มาทางไกลเด้อ สวัสดีเจ๊หนูสาแก้วครับสาแก้วมีงานบ่น้อบ่นนนึกก่อน ได้เห็นเจ้าบ่น้อ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่ากระบะเนาะ อันนี้คือกระบะพี่น้องกระบะเข้าใจความหมายคืออันใส่ทั้งหลังเขาเอิ้นกระบะหมอลำสิเอิ้นกระบะส่วนหัวก็คือ เขาก็เอิ้นหัวมันบ่ เออหัวเขาก็เอิ้นหัวอันนี้คือหัวครับ นะครับหัวที่ที่แดนเซอร์เวลาใส่เนี่ยใส่เต้นนี่อันนี้เขาจะเรียกหัว อันนี้ก็คือหัวหัวหัวนะครับส่วนนี้คือกระบะ ที่เห็นเป็นสีชมพูแล้วก็สีแสดนี่ก็คือ กระบะหลังนะครับในส่วนของเป็นโครงแบบนี้นะครับเป็นโครงแบบแบบนี้ก่อน นะครับเสร็จแล้วเพิ่นก็สิเอาขนเป็ดขนนกมาเสียบการเสียบนี่ก็สิบ่เสียบมัวซัวอัวรัวคือบักตัวขึ้นข้างเด้ เสียบขนมันไปทางซ้ายก็ต้องไปทางซ้ายมันสิมีแนวขนมีลายขนอยู่ครับ เสียบซ้ายก็คือให้ไปทางซ้ายอันเดียวกันเสียบขวาก็คือไปทางขวา แบบเดียวกันนะครับบ่ได้เสียบอัวรัวคือบักทั่วขึ้นข้างอันนี้รายละเอียด นะครับใส่คือมีรายละเอียดบาทนี่บ่บ่หลายบ่นุ่มบ่แพงหลาย นะครับ นี่ก็สิ นี่ซ้ายก็คือไปซ้ายนะครับแนวจะมีแนวขนแนวขนมันก็สิสิบอกอยู่ปัดไปทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วการเสียบนี่ก็สิมีบล็อกนะครับ ก็สิมีบล็อกเสียบอยู่ นี่การเสียบ ก็สิมีมีบล็อกการเสียบไล่ขนอยู่ กระบะหนึ่งอันใส่ขนจักเท่าใดก้า ห้าสิบ หนึ่งกระบะใช้ห้าสิบแดนเซอร์มีร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบคูณห้าสิบต่อหนึ่งสีเราบัดนี้มีมีโชว์ใหญ่สิบ สิบสิบสิบเอ็ดหรือสิบสองโชว์นี่ล่ะ ก็คูณไปแม่อันนี้คืออาณาจักรอันนี้คือความอลังการ สีเขียวก็เป็นสีเขียวสีชมพูก็เป็นสีชมพูสีแดงก็เป็นสีแดงเอามาเสียบอัวรัวใส่น้ำกันบ่ได้ สีม่วงก็เป็นม่วงเบิดเลยนะครับ เดี๋ยวไล่บอนนวัดหยิบหยิบซีนี่หัวหน้าต้องไล่สดในกลุ่มปิดให้ได้เบิ่งก่อนแท้ ฉะนั้นซื้อบัตร เจอกันในกลุ่มปิดนะครับปีนี้พระเอกอามน้อยร้องเพลงบออามน้อยทศพลเพิ่นมาดูแลในส่วนของระบบหลังบ้านครับ บอนนสิไปลองแทน อามน้อยจะมาดูในส่วนของมาเบิ่งระบบหลังบ้านแล้ว นะครับหัวหน้าเบิ่งความสามารถผู้ใดมีความสามารถแบบใดแบบใดแบบใด เพิ่นให้โอกาสเบิดเพิ่นให้โอกาสแสดงความสามารถเบิด นะครับปีนี้ แผนกคอสตูม อุปกรณ์การโชว์หลายขนหลาย นะครับเวลาการโชว์นี่มัน ทีม costume เขาจะแบ่งกันสองฝ่ายซ้ายและขวาของเวทีจะคอยรับหัวรับกระบะจะคอยส่งอุปกรณ์การโชว์ให้กับน้องๆหลังจาก costume อาร์มน้อยก็เลยเข้ามาดูแลในส่วนของสวัสดิการของน้องๆการขาดล่ามาสายการเฮ็ดเวียกบ่เฮ็ดเวียกการจ่ายเงินเนี่ยอาร์มน้อยจะเข้ามาดูแลในตรงนี้นะจ๊ะคุณแม่ สวัสดีแม่ลุงนภาอ่อนน้ำโอ้ยแม่ซื้อบัตรไปนี่ แต่แม่บ่เคยผ่านเลยเนาะแม่ลุงนภาอ่อนน้ำคำแม่พันนีก็ซื้อแล้วจำได้บานุ่นไปเบิ่งในกลุ่ม ใกล้ใกล้กันค่ะบานุ่นขอถามแน่โรงแรม The Boss Green เต็มแล้วแม่เอ้ยมาปูสาดนอนอยู่หน้าวัดครับ The Boss Green โรงแรมที่อยู่ใกล้ละแวกบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยเต็มหมดแล้วบ่ว่างจากห้องแล้วแม่นอกจากสินอนวัดกัน วัดก็บ่ว่างเพิ่นจองเบิดแล้วเพิ่นว่าแม่นบ่หมอนัง ห้องพักจะว่างอยู่หน้ากิโลนะครับเขตละแวกนี้เต็มเบิดแล้วนะบางนบอกแล้วฟ้าวจองแต่เว้นเว้นฟ้าวจองไว้ไว้ มานอนเฝ้าหมอลำอยู่หน้าฮ้านละแม่จังม่วน ได้มาแล้วก็อยากให้เบิ่งตั้งแต่โชว์แรกจนฮอดลำเรื่องจบเต้ยลาจังจังหนีเมื่อนอน ได้มาแล้วก็อยากให้เสพสุขความสนุกสนานสำราญจากลูกหลาน สมกับที่แฟนคลับรอคอยสมกับหมอลำตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดเพื่อที่ให้ผลงานออกมา ถืกอกถืกใจพี่น้อง นะบ่อยากให้ไปนอนหลีอยู่โรงแรม มานอนฟังลำนำกัน เดี๋ยวเตยล่าแล้วแล้วบ่นนสิไปเลาะปลูกดอก ฝนบ่ตกแม่ฝนบ่ตกบักกะบกบ่โลนดอกยี่สิบเจ็ด บ่นนจะไปบอกยายสวยแล้วไม่ไงบ่ให้พี่น้องเขาลำบากดอก โรงแรมเต็มหมดแล้วลาบวชยังอยู่จ้าไม่ลงปอนสิทธิชัยพลลาบวชเด้อ ซื้อบัตรไปข่อยซื้อผิดเพิ่นว่าแม่สมจิตซื้อไหมครับแม่ ซื้อไม่ร้อยอัพบ่สองร้อยห้าสิบบาทค่าศาสตร์ซื้อ แล้วแม่ก็ กู้เมื่อบ้านไป นางซีดเบ็ดได้เลย บ่นนบ่มีศาสตร์บ่นนบ่บ่มีศาสตร์แต่ถ้าว่ามีศาสตร์บ่นนสิปูให้ข่อยบ่มีศาสตร์ ศาสตร์ปูเธอแล้วก็เสียเสียเบิดการออกหน้างานนี่เสียเบิดบ่นนถึงบ่อยากรับปูศาสตร์ เพราะว่า เพราะว่า ศาสตร์ หรืออุปกรณ์ต่างๆนี่บ่นนซื้อมาเนี่ยก็ซื้อด้วยหยาดเหงื่อเจ้าของซื้อด้วยแรงงานเจ้าของแรงเงินเจ้าของที่ทุ่มแรงออกไป จกเงินซื้อบัดนี้เอาไปปูให้เพิ่น จำได้อยู่มุกดาหารนั่นก็เสีย ยามเตยล่าแล้วร้อยห้าสิบบาทกว่าข่อยสิได้สองร้อยห้าสิบบาทข่อยต้องเฮ็ดงานครึ่งมื้อจังได้สาดผืนนึง เสียดายแม่มันหายแล้วข่อยเสียดายข่อยหำฮีหำฮ้อนโลด เพราะว่ามันลำบากกว่าสิได้แต่ละ แต่ละบาท เครื่องเสียงเพิ่นสิเฮ็ดหยังน้อบัดนี้ถอยรถแล้วพี่น้อง เพิ่นสิกางเครื่องเสียงแล้ว แม่สิไปตั้งแต่สี่โมงเช้าเก้านาฬิกา นอนในรถก็ได้จ้ามานอนบ้านพักแม่ ถ้าบ่รังเกียจ